สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ เขตราชเทวี ทอดพระเนตรการแสดงโขนรามเกียรติ์ตอน ราบพ่ายบารมีพระจักรีครองเมือง ที่มูลนิธิคึกฤทธิ์ 80 ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เยาวชนได้ร่วมอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะการแสดงโขน ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูง ให้เป็นที่รู้จักและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการบรรเลงเพลงโหมโรงสามัคคีชุมนุม และการแสดงรำถวายพระพร โดยเยาวชนจากศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์แล้วทอดพระเนตรการแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนราบพ่ายบารมีพระจักรีครองเมือง โดยคณะโขนเยาวชนโครงการฝึกหัดโขน มูลนิธิคึกฤทธิ์ 80 ในพระราชูปถัมภ์ที่จับความตอนสงครามครั้งสุดท้าย ระหว่างฝ่ายมนุษย์ ได้แก่พระราม พระลักษณ์พร้อมกองทัพวานรกับกองทัพอสูรได้แก่ทศกัณฐ์และเหล่าไพร่พลอสูรซึ่งฝ่ายพระรามได้รับชัยชนะ แล้วเดินทางกลับเข้านครอโยธยา บรมราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงอโยธยา โดยการแสดงมีการจัดขบวนทัพวานรและทัพอสูรอย่างยิ่งใหญ่ รวมถึงการเคลื่อนขบวนกองทัพของพระราม เสด็จกลับกรุงอโยธยาที่มีเครื่องสูง อันเป็นการแสดงถึงพระเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยการอวยพรของเหล่าเทวดานางฟ้า ซึ่งการแสดงครั้งนี้ได้มีการนำบทบางตอนของนายประสาททองอารามที่ได้ปรับปรุงจากชุดระบำอู่ทองของครูมนตรีตราโมทซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับพิธีบรมราชาภิเษกมาร่วมในการแสดงด้วย ต่อมาเวลา 17:12 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิการบดีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย และกรรมการสภาสถาบันประเภทผู้แทนคณาจารย์ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของ ในโอกาสที่ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์จากรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบ 70 ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ครั้งที่ 23 ซึ่งมีวาระต่างๆ อาทิ โครงการสนับสนุนทุนวิจัยสำหรับอาจารย์ และนักวิจัยรุ่นใหม่ หลักการและนโยบายบัญชีสถาบัน แผนปฏิบัติการสถาบัน ปีงบประมาณ 2563 ผลการดำเนินงานของคณะกรรมการที่มีกรรมการสถาบันเป็นองค์ประกอบ ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ การวิจัย และการแลกเปลี่ยนบุคลากร นักศึกษา ระหว่างสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย กับวิทยาลัยพยาบาลนานาชาติกาชาดญี่ปุ่น เมืองคิวชู ความก้าวหน้าเรื่องทุนสนับสนุนจาก China Medical Board เพื่อการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศด้านการพยาบาลผู้สูงอายุโดยจะมีการพัฒนางานวิจัยด้านผู้สูงอายุกับเครือข่ายต่างประเทศ รวมทั้งผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2562
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ถนนวิภาวดีรังสิตทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ในช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆสำหรับรายการ To be Number One Variety กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิกอีกทั้งส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง NBT 2 HD เวลา 20:30 น.
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง จังหวัดระยอง วันนี้เวลา 14:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ในการพระราชทานกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าอัตโนมัติ พระราชทานป้ายชื่อหมู่บ้านคชานุรักษ์ และพระราชทานเงินจัดตั้งกองทุนพัชรสุธาคชานุรักษ์ให้แก่ผู้แทนหมู่บ้านคชานุรักษ์จำนวน 5 แห่ง ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องตามโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์รอยต่อ 5 จังหวัดในภาคตะวันออก ได้แก่หมู่ที่ 7 บ้านเขาจันทร์ ตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง หมู่ที่ 3 บ้านเนินจำปา ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี หมู่ที่ 14 บ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา หมู่ที่ 28 บ้านสะหลวง ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว และหมู่ที่ 4 บ้านเขาใหญ่ ตำบลพลวงทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี จากนั้นทรงเปิดศูนย์ปฏิบัติการคชานุรักษ์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อศึกษาวิจัยการเคลื่อนตัวและเส้นทางเดินของช้าง สู่การวางแผนแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่ และมีเป้าหมายอย่างเป็นระบบ ซึ่งการติดตามการเคลื่อนตัวของช้างป่า และระบบเตือนภัยชุมชน ผ่านกล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดซื้อกล้องจำนวน 12 กล้อง โดยกล้องสามารถถ่ายภาพได้ในระยะไกล มีความคมชัด สามารถเรียกดูข้อมูลได้ ทั้งจากโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ช่วยลดความสูญเสียที่อาจเกิดต่อชุมชน รวมทั้งเกิดการทำงานที่มีประชาชนมีส่วนร่วม และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน อนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ให้คนอยู่ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างสมดุล รวมทั้งพัฒนาอาชีพ และคุณภาพชีวิตของชุมชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานและตัวอย่างความสำเร็จอาทิ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ประเมินระดับความหวานของพืชอาหารของช้างป่า เพื่อส่งเสริมให้ปลูกเพิ่มเติม ป้องกันไม่ให้ช้างป่าออกมายังชุมชน โดยการทดสอบในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สุ่มทดสอบพืชอาหารช้างป่าจำนวน 48 ชนิด พบว่ายอดอ่อนต้นนนทรีเปลือกต้นปออีเก้ง หญ้าหลังเรียบ และหญ้ารูซี่ เป็นพืชอาหารที่ช้างป่าใช้ประโยชน์พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการหมู่บ้านคชานุรักษ์ที่สร้างเสริมความเข้าใจในพฤติกรรมของช้างป่าให้แก่ราษฎร และส่งเสริมกระบวนการการเรียนรู้ การประกอบอาชีพ การออม และการบริหารจัดการเงินทุนของชุมชน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมพระราชทานชื่อโครงการอันหมายถึงน้ำทิพย์รักษาช้างให้แข็งแกร่งยืนยงดุจเพชรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิยาเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นประธานคณะกรรมการด้วยทรงมีพระบรมราโชบายในการอนุรักษ์ป่าและช้างรวมทั้งการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างคนและช้างตลอดจนทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการจัดการความขัดแย้งของคนกับช้างป่าและการอนุรักษ์ช้างไทย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 วันนี้เวลา 10:39 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 เพื่อให้การดำเนินงานของมูลนิธิเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามพระราโชบายและแนวทางปฏิบัติของมูลนิธิซึ่งมีวาระการประชุมต่างๆอาทิพระประสงค์ในการจัดตั้งมูลนิธินโยบายในการดำเนินงานของมูลนิธิการพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและรับรองรูปแบบตราสัญลักษณ์ของมูลนิธิ สำหรับมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์เป็นมูลนิธิที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อมอบทุนการศึกษาและทุนการวิจัยสร้างองค์ความรู้ทางด้านศิลปะเฉพาะทางแก่นิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกหรือประกาศนียบัตรรวมไปถึงครูอาจารย์และบุคลากรผู้มีความสามารถทางด้านศิลปะในสาขาต่างๆเช่นสาขาทัศนศิลป์สาขาสถาปัตยกรรมสาขามัณฑนศิลป์สาขาเรขศิลป์สาขาการออกแบบสาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหวและสาขาดุริยางค์ตะวันตกตลอดจนสนับสนุนและจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆอีกทั้งส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตผลงานรวบรวมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะเป็นการนำองค์ความรู้มาต่อยอดเชิงบูรณาการให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรมต่อไป
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายณวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 18:18 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดทองเป็นวัดที่พระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ทรงสร้างไว้ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์หลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติและทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแล้วพร้อมกับพระราชทานนามวัดตามพระนามของพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีว่าวัดสุวรรณดารารามโดยพระอุโบสถมีสถาปัตยกรรมแบบสมัยอยุธยาตอนปลายคือมีฐานอ่อนโค้งคล้ายเรือสำเภาหน้าบานสลักลายรูปนารายณ์ทรงครุฑภายในประดิษฐานพระสุวรรณมุนีพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัยส่วนพระวิหารมีภาพเขียนสีน้ำมันพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีนับเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามและเชื่อกันว่าเป็นจิตรกรรมสีน้ำมันบนฝาผนังปูนแห่งแรกของประเทศ นอกจากนี้บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงนำมาจากประเทศอินเดียปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษา 18 รูป
ประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้มีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนทั่วทุกหมู่เหล่าด้วยทรงสนพระทัยในงานด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขอันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการอีกทั้งทรงจัดตั้งมูลนิธิและโครงการส่วนพระองค์หลายโครงการเพื่อให้การดูแลช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ